สวัสดีทุกคนวันนี้นะ แบบว่าอะไรอะอกหักพลักคุด อันนี้ก็เลยจะมาซอย แต่ฉันยังไม่รู้จะออกตรงไหนเพราะว่าผมหยิกนะ แล้วฝอยบอกว่าจะไปใส่เยียวเดี๋ยวเรามาดูกันเป่าแห้งก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาซอยกันนะทุกคน นะคะให้รู้กันไปเลยว่ามันจะเป็นยังไง หยิกหยอกจ่อยอย่างนี้มันจะออกมายังไงเนาะเดี๋ยวดูกัน พอแล้วนะ อกหักพลักคุด แบบน่ารักไปก่อนอย่าเพิ่งผีผาม เพราะผมตางอยากหยิกอะผมดัด โอ้มือไม้อ่อน <laughs> อันนี้ก็ซอยนะครับ มาแรงคนนี้ พอซอยเสร็จแล้วรับไม่ได้อีก
โกนเลยไง
ก็ซอยดูที่จะทรงออกมาแบบไหน ไอ้เรื่องโกนไม่ยาก <laughs> อีตอนนี้มึงจะโกนเนี่ย <laughs> โกนไม่ยากอะปัจจะเลี่ยนทีเดียวรู้เรื่อง
แต่ตอนที่กูตัดเนี่ยมันยากใช่ไหม ตอนที่ตัดที่กูมันยากใช่ไหม
ตอนตัดนี่กูเล็งยากกูหยิกหยอกหย่อย คนนะ นางสาวรุ่นนี้ยังอกหัก <laughs> ต้องมาหาจ้างรู้ใจ จะบวชเองจะร้อนเปล่ารู้ ชุด <laughs>
ไปข้าวอะไร
ชุดขาวจะร้อนรุ่มเปล่า
ตัดผม
9 วันเอง
ตัดไปตัดมาไม่อยู่เอง ดูข้างหลังโลนมากเลย
เฮ้ยห้ามตัดคนแก่นะเฮ้ยตัดทรงผู้ชายนะเว้ย
เออรู้แล้วหัวตัวเองอ่ะ
ของผู้ชายกับของคนแก่ไม่ได้แตกต่างกันหรอก
เออ
บอกก่อนเลย
ไม่งั้นตัดแค่นั้นแหละพอแล้ว ถ้ามันจะวิ่งไม่เอาแล้ว
เนี่ย ตัดไปตัดไป ค่อยๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เอาอย่าผีผาม ไอ้ตรงนั้นน่ะเห็นแต่ข้างหน้าแต่ข้างหลังเป็นยังไงไม่รู้ที่ถ่ายมาให้ดูอะ
ข้างหลังซ้ำ
ข้างหลังสั้นมากนะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวท่านนางแบบว่าเอาสั้นอีกนิดเราค่อยว่ากันก็ให้ทำใจไงจ๊ะ
อืม
ไม่เดี๋ยวว่าอะไร
กลัวจะทำใจไม่ได้
อย่าร้องไห้นะ มาอยู่เองแบทเลย
เดี๋ยวก็
โกนเลย
อ่า
อย่าร้องไห้ขึ้นมาจะทำไงว่า
ใส่ผมใส่หัว
ใช้ของปลอมอ่ะ
เฮ้ยก็ดูดีอยู่
เดี๋ยวไปเอาวิกมา
เฮ้ยพอต่อยแล้วดูผมหนานะ
อืม
ก็ได้อยู่ พอมันหยิกมาเราก็ได้แค่นี้แหละ
เอ้ยไว้อย่างนั้นนะ
<laughs>
ไว้อย่างนั้นแหละ
เอาไว้ ข้างบน ข้างบนมาปิดไอ้หอยนี่ไปจากวัดนี้ ไม่รับแล้วสภาพไม่พร้อม
เจอ เจอผู้ใจแล้วล่อก็พูดเปล่าโผ
ก็ว่าผมยาวดีกว่านี่จะเป็นประเภทนั้นเลย เฮ้ยก็ดูเข้าท่าดิ
ส่งออกหมาย
เปิดหูเหรอ เอ้ยครับ ไหนก้อยๆโอ้โหจอนเตือนก็ไม่ค่อยจะมี
ช้างขี้เกลืออะไรวะ
จอนจัดเอาเนี่ยโอ้มีหน่อยๆโอเค แต่หัวร้อนนะหูนะ
ตัดหูขาดเลย
มั่นใจหน่อยสิวะ
มั่นใจอยู่แล้ว ฉันน้ำมั่นแกจะมั่นแค่ไหน
ถอดแมสก่อนดิ ตัดอันนี้ตัดยา
โอเค ต้องถอดออกฝีมือยอดเยี่ยม ไล่เลย
เออนั่นแหละไว้อย่างนั้นแหละ
เอาไว้เนี่ยสองกระหยอก
แค่นั้นพอ
ขำกิ้งเลย
ให้มาที่ทิ้งตอกอะ
เดี๋ยวจะไปบวชไปพอนั่นเสร็จแล้วไปไม่บวชนะคะเปลี่ยนใจ
ถ่ายชื่อ
อืมผมสวย
<laughs> เฮ้ยแต่ต่อแล้วก็ดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ อยู่ที่ช่างซอยกลิ่น
มันอยู่ที่ช่างอะ
ช่างซอยกลิ่น
ถ้าช่างทำไม่ได้เรียนต่อเพิ่มเติมก็ช่างก็ ขี้เกลือแดงนั่นแหละ
โอ้โหสวยเว้ยใช้ได้อยู่จากผมบางก็กลายเป็นเยอะได้ อ่ะดูดีนะ
อืม
ไม่ดีก็ขี้เหร่สองอย่างนะ
เออได้อยู่ได้อยู่เอาไว้
ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่ามันต้องกำจัดผมหยิกให้หมดไง
ใช่ใช่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
ก็เราไว้ใจช่างอยู่ถ้าช่างทำไม่ได้นะ
เออเออเออนั่นแหละเออใช่อยู่ใช่ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้
ทืบเลย อาทิตย์ไม่รู้กี่เมีย
ใช้ได้ใช้ได้
ไม่ได้ก็ต้องได้ผมหมดแล้วอะ
<laughs> นี่ก็คนทำใจนะแต่แบบว่าอีกใจก็อยากจะบวชอีกใจก็ยังก็กลัวก็กล้า
อืมใจก็ยังลืมไม่ได้
ลืมไม่ได้
รักมากอะ
รุ่นนี้ไม่น่ารักคุด ยังมีหลง <laughs> ลูกค้าฉัน ชอบเอานิสัยช่างไว้ใช้กัน ว่าหัวเราะวันละนิดชีวิตแจ่มใสดูนะคะนี่ซอยนะคะทุกขั้นตอน เราก็จะเอาผมหยิกให้มันหมดอ่ะมันจะได้ดูแบบไม่น่าเกลียด ถ้าใส่เยลก็โอเคมันก็จะนี่พอดีเนาะ
อยู่แค่เนี้ย
เยลแข็งแล้วมันก็จะโอเคอยู่ทรง เอาไว้นี่หน่อยไว้
เพราะว่า วันส่งอ่ะ
เออไว้
วันส่งให้เขา
เฮ้ยเพื่อนดูดิไว้นี่เองดีวะ
เออนั่นแหละไว้ดี <laughs> ไว้เขาผู้ใจจะดึงเขา
เออซอยซ้ายโยกไปขวานะคะมันจะไล่พอดี เอาไว้จับหย่อย ไว้ดึง เตือนความจำโอ้
เออเนี่ยท่านี้แหละ
นี่ก็สวยแล้ว
อืมเออ
ได้อยู่
ได้เยอะได้เยอะ
ตัดอย่างนี้นะคะต้องบอกผมหยิกนะคะต้องไล่ๆผมหยิกให้หมด เออข้างหลังก็โอเคอะทำไมอะ
เออโอเค
ไล่หน่อยใช้ได้ ต้องช่างที่รู้จักเฮ้ยจะเปิดเสียงจะเปิดเสียงจะเปิดเสียง เดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ยหล่ออะ
เออ
โอ้ยโอเคไหม
น่ารักอะ โอ้ชอบอะ
ทำได้สุดฝีมือแล้วนะคะเนี่ย สุดๆเลย
ชอบมากเลยอะ
โอ้โหเท่ว่ะก็ดีไปแบบทีนี้ว่าอยู่ตัวแล้วก็จะกลายเป็นผมเยอะเพราะผมเราหยิกใช่ปะล่ะ
อืม
เออเห็นไหมนะก็นี่เราก็ไล่ไง
ก็ถึงบอกไม่ให้ยืดถ้ายืดแล้วมันจะผมบาง
เออใช่ ข้างหน้ามันไว้นั่นอยู่แล้วไง
อืม
เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสวยค่ะ ถูกใจนางเดี๋ยวนางก็จะเกิดการไม่บวชแล้วค่ะ บวชชีหนึ่งครั้ง ยิ่งเลี้ยงช้ำอีก รุ่นเดียวกับช่างนะช้ำ ช้ำอก โอเค โอ้โหดีว่ะดีว่ะนี่
ลองคนไหนออก
เออออกซะรำคาญโอ้โหดูสิเท่เท่เท่ไปดูกระจกข้างหลังอะ
เดี๋ยวไม่รู้ ดูหู หูให้ดีด้วยหูเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อยค่ะ
ออกอย่างเราอย่าง
ออกแล้วออกแล้ว เนี่ย เห็นไหมคะถูกใจไหมอุ้ยหล่อนะอุ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถูกใจไหม
ตกใจมาก
ค่ะ ดูช่างที่รู้ใจนะคะ ทำกันมา26 ปีแก่ไปคนละข้างนะคะ
อือฮึ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ